สวัสดีจ้า วันนี้ยายตุ๋ย พาพ่อใหญ่มาหาหมอจ้า <laughs> วันนี้พาพ่อใหญ่มาตรวจตาจ้าพี่น้องจ้ายายตุ๋ยกับพ่อใหญ่อยู่ที่ ศูนย์ ตรวจตาพี่น้อง พ่อใหญ่มาเช็คสายตาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็นั่งรอให้รถ transport เข้ามารับ มาตรวจสายตาแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า คืออุปกรณ์มันไม่เหมือนในโรงพยาบาลนะพี่น้องมันเป็นแค่ศูนย์เนาะ คือตัวของแกนะมันจะหด ตัวแกหดแล้วแกจะเอาคางนี่มา มามาใส่ตรงแท่นที่เขาจะตรวจไม่ได้พี่น้อง นั่นแหละเขาก็เลยจะต้องให้แกเนี่ยกลับไปที่โรงพยาบาลอีก ก็เลยมาเสียเวลาเปล่าๆวันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้ยายตุ๋ยก็นั่งรอให้รถ transport เข้ามารับ ยังไม่มาเลย <laughs> พ่อใหญ่นั่งรอ นั่งรอรถ transport มารับพี่น้อง รอนานแล้วยังไม่มาเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยก็มา เอ่อนั่งป้อนอาหารพ่อใหญ่อยู่ในเตียง เพราะว่า แกไม่อยากจะออกข้างนอกก็เลยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องมาจากเมื่อวานที่เอ่อยายตุ๋ยพาแกไป เอ่อตรวจตาเนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจ้ะพี่น้อง เรื่องของเรื่องที่ยายตุ๋ยบอกว่าพ่อใหญ่โดนเทสองครั้ง ก็คือครั้งแรกที่เอ่อพ่อใหญ่มีนัดไปหาหมอ เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็คือเอ่อเวลานัดของเขาเอ่อจะกี่โมงก็ตาม แต่เราจะต้องเตรียมตัวให้เสร็จก่อนสองชั่วโมง ที่ยายตุ๋ยบอกว่าเอ่อเตรียมตัวนี่ก็คือเวลาที่พ่อใหญ่จะไปหาหมอเนี่ยยายตุ๋ยจะต้องเอ่อ book รถ transport ให้แกพี่น้องคราวที่แล้ว ที่ยายตุ๋ยบอกว่าโดนเทก็เพราะว่า เขานัดแล้วเขามาช้า ทีนี้มันก็เลยต้องยกเลิกเอ่อนัดทางคลินิก ยายตุ๋ยก็ต้องนัดให้แกใหม่ ยายตุ๋ยก็เน้นไปกับเขาก็คือบอกว่าคราวที่แล้วนี่คือเขาช้า เอ่อไปไม่ทันนัด คราวนี้ก็คือยายตุ๋ยก็เน้นให้เขามาให้ทันเวลา แล้วก็เอ่อยายตุ๋ยก็ book สองคน คือตัวยายตุ๋ยด้วย แล้วก็พ่อใหญ่ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติยายตุ๋ยไม่บอกว่าเอ่อ book ไปสองคนเขาก็ไม่ให้ยายตุ๋ยขึ้นนะพี่น้องยายตุ๋ยเคยแล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพ่อใหญ่ไปหาหมอเนาะยายตุ๋ยก็เอ่อ book trans เอ่อ transport ให้แก แล้วทีนี้ ยายตุ๋ยก็จะขึ้นรถไปกับเขาเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเอ่อเธอไม่ได้ book ให้ตัวเธอเองถ้าเกิดสมมติว่า book สองคนก็คือ เอ่อเราจะรับไปทั้งสองคนแต่นี้เธอไม่ได้บอกว่าเธอจะไปกับเขาเพราะว่าเราต้องไปรับคนไข้อีกเอ่อคือมันจะไม่มีที่นั่งแล้วเขาก็บอกอย่างนี้ทีนี้ยายตุ๋ยก็เลยจำเอาไว้เวลายายตุ๋ย book เอ่อ book ให้แกยายตุ๋ยก็เลยต้องเอ่อบอกว่ายายตุ๋ยนี่จะต้องไปด้วยไปกับแกด้วย แต่คราวนี้ มาตรงเวลาพี่น้องจ๋ามาตรงเวลาแล้วก็เขาจะโทรบอกยายตุ๋ยทุกขณะเลยนะว่าเอ่อใช้เวลาเดินทางแค่แปดนาทีเองพี่น้องแปดนาทีจากเอ่อบ้านยายตุ๋ยไปถึง เอ่อที่คลินิกอะเนาะก็ไม่ได้ไกล ทีนี้ พอไปถึงที่คลินิก เอ่อยายตุ๋ยก็เลยถามกับเอ่อเจ้าหน้าที่ที่เขาไปส่งพ่อใหญ่ยายตุ๋ยบอกว่าเธอจะรอไหมเพราะว่าตอนที่ยายตุ๋ย book ไปยายตุ๋ยก็บอกว่าให้เขารอเพราะว่าเอ่อใช้เวลาในการตรวจตาประมาณยี่สิบนาทีพี่น้อง เขาก็โอเคแล้วนะก็คือตอนที่ยายตุ๋ย book ไปเขาก็บอกว่าโอเคคือจะรับกลับมาเขาก็บอกอย่างนี้เนาะเจ้าหน้าที่เอ่อรถจากรถ transport เขาก็เลยบอกว่า อ๋อไม่ได้เพราะว่าพวกฉันต้องไปรับเอ่อคนไข้อีกก็คือเธอจะต้องโทรไปไป book อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนที่ฉัน book ไปอ่ะฉันก็บอกนะว่าให้เขารอเพราะว่าแค่ยี่สิบนาทีเองยายตุ๋ยก็บอกงี้ใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เธอต้อง book ใหม่เขาบอกงี้ใช่ไหม เออแล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็เลยทันทีทันใดก็คือโทรไปบอกทางเอ่อทางศูนย์ transport เขาเลยนะบอกว่า คือตอนนี้สามีฉันอยู่ที่คลินิกนะฉันได้คุยกับเจ้าหน้าที่เขา เขาบอกว่าเขาไม่รอที่จะรับสามีฉันกลับบ้านนะเขาบอกว่าให้ฉันอะ book ใหม่ เขาก็เลยบอกว่าอ้าวเหรอถ้าอย่างนั้นโอเค เออแล้วเธอจะกลับบ้านกี่โมงก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเธอออกมาเลยก็ได้ตอนนี้เพราะว่าคือสามีฉันเออเขาเข้าไปตรวจแค่ยี่สิบนาทีเองยายตุ๋ยก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมเขาเลยบอกว่า โอเคถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวฉันจะส่งรถไปเขาก็บอกงี้เนาะทีนี้ พอเสร็จแล้วยายตุ๋ยก็เลย เอ่อเอาพ่อใหญ่มานั่งรอพ่อใหญ่มีนัดสิบโมงเนาะก็คือเสร็จประมาณสิบโมงยี่สิบประมาณนี้ยายตุ๋ยก็ มานั่งรออยู่ข้างนอกอยู่ในห้องโถงเนาะ ก็ไม่มาสักทีรอจนเที่ยงก็ไม่มา รอจนบ่ายโมงก็ไม่มาพ่อใหญ่ก็ เริ่มจะมีอาการไม่ดีพี่น้องจ๋าเพราะว่าพ่อใหญ่จะต้องมียาแล้วก็จะต้องมีอินซูลินด้วย แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็ทำยังไงดีก็โทรไปอีกพี่น้องจ๋าโทรไปอีกเขาบอกว่าโอเคตอนนี้คือเอ่อทางเรากำลังจัดเอ่อรถที่จะไปรับคุณนะเขาก็บอกอย่างนี้ใช่ไหม ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่ามาเร็วๆนะเพราะว่าสามีฉันอ่ะเขาจะต้องได้อินซูลินด้วยแล้วก็ฉันจะต้องมียาเอ่อตอนเที่ยงให้เขาด้วยหลังอาหารเที่ยงยายตุ๋ยก็บอกอย่างนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะไปด่วนเขาก็บอกงี้เนาะแล้วทีนี้ จนบ่ายโมงครึ่งก็ยังไม่มาอีกพี่น้อง แล้วทีนี้พ่อใหญ่ก็เริ่มมีอาการแล้ว ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขามาตรวจตาเหมือนกันพี่น้องเขานั่งอยู่ข้างใน คือเขาก็มองเห็นยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่แล้วแหละว่า คือตรวจตาเสร็จตั้งนานแล้วทำไมไม่กลับบ้านกัน หรือว่ารอแท็กซี่ หรือว่ารอใครมารับหรือเปล่า เขาก็เลยเดินออกมาถามเขาบอกว่า เอ่อเธอรอแท็กซี่หรือว่ารอใครมารับหรือเปล่าเขาถามยายตุ๋ยเนาะ เอ่อยายตุ๋ยก็เลยบอกว่ารอให้รถเอ่อ transport เข้ามา เพราะว่าฉันเอ่อ book เอาไว้แล้วเอ่อเขาก็ถามว่าเธอโทรไปบอกเขาหรือยัง เริ่มตั้งแต่ที่สามีฉันตรวจเสร็จเนี่ยฉันโทรไปเนี่ยเป็นหนที่สองแล้วยายตุ๋ยก็บอกงี้เนาะ เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ เออถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเธอยังไม่ได้เรียกรถหรือว่ายังไม่มีรถไป ฉันว่าฉันจะไปส่ง ยายตุ๋ยก็เลยขอบคุณเขามากๆเลย ในความที่มีน้ำใจของเขาพี่น้อง คนฝรั่งเนาะแล้วทีนี้ ยายตุ๋ยก็เลยบอกกับเขาไปบอกว่า เอ่อถึงยังไง เอ่อสามีฉันก็ขึ้นรถเธอไปไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินได้ ไม่สามารถที่จะลุกได้ ยายตุ๋ยก็บอกเขาอย่างนี้เนาะเขาบอกอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ฉันเสียใจด้วยคือฉันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากกว่านี้ตุ๋ยบอกว่าไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรยายตุ๋ยเจ้าหน้าที่เอ่อฝ่ายต้อนรับที่นั่งอยู่ที่ยายตุ๋ย เอ่อนั่งรอรถอยู่กับพ่อใหญ่เนาะเขาก็เห็นยายตุ๋ยเขาก็เดินมาเขาก็มาถามเขาก็มาถามเอาน้ำให้เอากาแฟกาแฟให้คือเขาก็มาถามนะว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้คือฉันรอรถอยู่ เอ่อเขายังไม่มายายตุ๋ยก็บอกงี้ แล้วทีนี้บ่ายโมงครึ่งผ่านไปสองโมงผ่านไปก็ไม่มารับพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยเห็นแล้วแหละว่าอาการของพ่อใหญ่เนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วพี่น้องเพราะว่าแกจะเริ่มมือสั่นแล้ว แล้วก็ ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปหาอะไรมาให้เธอกินก่อน เพราะปกติแล้วแกจะต้องมีอินซูลินด้วยใช่ไหมพี่น้อง เจ้าหน้าที่คนที่เอ่อยายตุ๋ยบอกว่าเป็นแผนกต้อนรับเขาก็มาก็มาดูพ่อใหญ่ แล้วก็เอ่อพวกหมอที่อยู่ข้างในเขาก็เห็นเนาะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็มาพี่น้อง แล้วทีนี้เขาก็ เอ่อมาบอกให้ยายตุ๋ยเนี่ยกับพ่อใหญ่เนี่ยคือเข้าไปในห้องเป็นห้องเอ่อ private อะพี่น้องเขาบอกว่าเอ่อเข้าไปในห้องนี้ก่อนเข้าไปในห้องนี้ก่อน แล้วทีนี้ทุกคนมาคือมาให้กำลังใจพ่อใหญ่มาให้กำลังใจยายตุ๋ยเขาก็เลยบอกว่า เอ่อฉันไม่มีอะไรให้คือไม่มีแซนด์วิชไม่มีอะไรให้เลย เธอเดินออกไปซื้อแซนด์วิชได้ไหมเขาก็บอกยายตุ๋ยยายตุ๋ยก็เลยต้องเดินออกไปพี่น้องเดินออกไปจากคลินิกก็ไปไกลพอสมควร ก็ไปซื้อแซนด์วิชมาให้แก แล้วทีนี้ ตอนที่ยายตุ๋ยมาก็คือมีพวกสี่ห้าคนอะมาคือมาให้กำลังใจพ่อใหญ่กับยายตุ๋ยพี่น้อง คือยายตุ๋ยเป็นคนที่แบบว่า บ่อน้ำตาตื้นมากอะพี่น้องคือ เห็นเขามาช่วยคือเห็นทุกคนให้กำลังใจอะ เขาก็บอกว่ารออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มารออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขามาเขาก็พยายามตามนะพี่น้องเขาโทรเขาช่วยยายตุ๋ยโทรโทรตามให้รถเอ่อ transport มา เขาก็บอกว่าโอเคนะคงอีกไม่นานเขาบอกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเขาจะมา เขาจริงๆแล้วนะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล แต่มันอยู่ที่ระบบของเอ่อของเอ่อ transport เขาเขาก็พูดอย่างนี้เนาะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มาให้กำลังใจก็มากอดยายตุ๋ยพี่น้องจ๋าซึ่งยายตุ๋ยไม่ให้พ่อใหญ่เห็นนะว่ายายตุ๋ยมีเอ่อคืออาการยังไง <laughs> คืออาการที่ร้องไห้อะพี่น้อง คือยายตุ๋ยสงสารแกก็ เพราะว่ายายตุ๋ยรู้ถ้าเกิดสมมุติว่าแกไม่ได้ยาหรือไม่ได้อินซูลินนี่แกจะมีอาการทันทีพี่น้องก็คือเลือดจะลง แล้วมันจะมีปัญหา เพราะว่าที่ยายตุ๋ยไม่เตรียมไปด้วย เพราะว่าปกติแล้วคือเวลาไปตรวจตานี่คือใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือเอ่อนัด สิบโมงเช้า แล้วมันก็ไม่ได้ไกลด้วยคลินิกก็ไม่ได้ไกลพี่น้องคลินิกก็อยู่ใกล้ๆก็คือประมาณ แปด นาทีนั่งรถไปเนาะ ยายตุ๋ยก็เลยไม่ได้เอาอินซูลินใส่กระเป๋าไปด้วยพี่น้องปกติยายตุ๋ยก็ถ้าไปหาหมอไกลๆนี่ยายตุ๋ยจะเตรียมไปด้วยเนาะเตรียมไปให้แก แล้วทีนี้ ยายตุ๋ยก็โทรไปก่อนที่เอ่อคือรอก็ไม่มาสักทียายตุ๋ยก็เลยโทรเอ่อให้แท็กซี่มาพี่น้องโทร โทรเรียกแท็กซี่แต่ก็มีปัญหาอีกแหละเพราะว่า เอ่อแท็กซี่ที่มีวีลแชร์พี่น้องมันจะต้อง book ล่วงหน้าเพราะว่าเขาคือมันไม่ได้มีเยอะพี่น้องมันไม่ได้มีเยอะนะเขาจะต้องแบบ book ล่วงหน้าว่าจะเอาแท็กซี่เอ่อวีลแชร์เมื่อไหร่ก็เลย เอ่อ เรียกไม่ได้พี่น้องก็ไม่มีอีกก็มีอยู่ทางเดียวก็คือยายตุ๋ยต้องรอ รอให้รถ transport เข้ามา จนสามโมงยี่สิบพี่น้องจ๋าบ่ายสามโมงยี่สิบ ยายตุ๋ยรอตั้งแต่สิบโมงครึ่งยันสามโมงยี่สิบทาง transport เขาก็โทรมาหายายตุ๋ยสองรอบนะเขาบอกว่า รอนะเพราะว่าตอนนี้เขาออกไปแล้วแล้วก็เธอ และสามีจะเป็นคนแรกที่ทาง transport จะเป็นคนไปรับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกเอ่อเอ่อจราจรการจราจรจะติดขัดอยู่พอสมควรเขาก็ขอโทษยายตุ๋ยมาเนาะพี่น้อง รถ transport มาถึงเขาก็มาที่ห้อง ห้องรับแขกพี่น้องคือเอ่อยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่นี่ก็จะอยู่ในห้องรับแขกแล้วเขาก็บอกว่าผมขอโทษนะ ที่เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าแล้วผมก็ เอ่อพยายามให้เร็วที่สุดเพราะว่าผมรู้ว่าเอ่อคุณคือคนแรกที่จะต้องรับกลับบ้านเขาก็บอกอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือพอมาถึงบ้านยายตุ๋ยก็รีบหาข้าวหาอะไรให้พ่อใหญ่กินเอายาก็คือยายตุ๋ยจะต้องรีบเอายาเป็น เอ่อเป็นเจลอ่ะพี่น้องเพราะว่าเลือดแกลดเยอะเลยนะเลือดแกลดเยอะเลยยายตุ๋ยกลัวมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยพี่น้อง มันก็จะมีเจลยายตุ๋ยก็เอาไปแต้มที่ปากแกนั่นแหละ ก็ แกก็มีอาการสดชื่นขึ้นมาพี่น้องจ๋า ก็นี่แหละที่ยายตุ๋ยบอกว่าพ่อใหญ่โดนเททั้งสองครั้ง แล้วก็ยายตุ๋ยก็บ่อน้ำตาตื้นด้วยพี่น้องจ๋าเอาง่ายๆว่า transport เนี่ย บางทีก็ ดีบางทีก็ เสียเวลาทำให้เราเสียเวลาหลายครั้งแล้วนะพี่น้องตั้งแต่ที่ยายตุ๋ยใช้บริการของเอ่อ transport เนี่ยก็คือ บางทีก็ทำให้เราช้าบ้างแหละคือเราเตรียมตัวเตรียมตัวให้ทันเวลาอยู่แล้ว แต่คนที่เขามารับเราล่ะรับช้าบางทีก็คือไป ไม่ทันเวลาก็ต้องเลื่อนเวลาอีกพี่น้องตุ๋ยเคยนั่งรอจนถึงสามทุ่มพี่น้องนั่งรอตั้งแต่ห้าโมงยันสามทุ่ม นั่งรอรถ transport อ่ะพี่น้อง เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งเดียวมันเป็นหลายครั้งแล้วแล้วก็ทุกครั้งถ้าเกิดสมมุติว่ายายตุ๋ยคิดว่าจะไปไกลๆที่แบบ อย่างไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยยายตุ๋ยเตรียมไปอยู่แล้วพวกอินซูลินอย่างเงี้ยแต่นี่คือไปคลินิกอะพี่น้องคลินิกซึ่งมันไม่ได้ใช้เวลานานยายตุ๋ยก็รู้อยู่แล้วว่า เออมันจะต้องกลับมาก่อนอาหารเที่ยงแน่ๆ บางที เราก็ไม่ได้คาดฝันเราก็ไม่ได้ตั้งใจเราก็ไม่ได้คิดไว้ก่อนอันนี้คือมันก็ไม่ได้เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาหรอกพี่น้องเขาก็ยายตุ๋ยก็เข้าใจแหละ เอ่อเขาก็บอกว่ามันเป็นที่ระบบ ยายตุ๋ยจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอปัญหาอะไรแล้วทีนี้มีคนมา ให้กำลังใจมีคนมาคล้ายๆกับ เอ่อมาปลอบมาโอ้เราประมาณนั้นอะพี่น้องแล้วก็จะร้องไห้อะพี่น้องจ๋าบ่อน้ำตาตื้นมากเลยยายตุ๋ยนี่ไม่รู้เป็นอะไรก็คือแล้วอายด้วยนะเมื่อวานยายตุ๋ยอายด้วยนะก็คือต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไม่รู้กี่ครั้งอะพี่น้องคือแล้วก็ ยายตุ๋ยก็ไม่อยากให้พ่อใหญ่เห็นด้วยว่ายายตุ๋ย มีปัญหาอะไรเหรอยายตุ๋ยก็อยู่ข้างหลังแกเนาะเจ้าหน้าที่คุยกับยายตุ๋ยเขาก็มากอดยายตุ๋ย <laughs> พี่น้องยิ่งมาทำให้ยายตุ๋ยยิ่งมาทำอย่างนั้นอ่ะยายตุ๋ยก็ยิ่งร้องใหญ่เลยพี่น้องจ๋าร้องแล้วยายตุ๋ยเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปล้างหน้าแล้วก็ไปเอาที่จู้เช็ดหน้าอะไรคือพยายามที่จะไม่มองหน้าพ่อใหญ่ไม่อยากให้พ่อใหญ่เห็น นั่นแหละยายตุ๋ยก็เลย เอ่อนิสัยเสียตรงนี้แหละพี่น้องบ่อน้ำตาตื้นจริงๆยายตุ๋ย ก็ ยายตุ๋ยก็มาเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง <laughs> มาระบายมาระบายพี่น้องจ๋าก็แค่นี้นะคะวันนี้ยายตุ๋ยก็พ่อใหญ่กินข้าวอิ่มแล้วมองว่ายายตุ๋ยพูดอะไรแมบแมบแมบ <laughs> อีกแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> มองยายตุ๋ยก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ